พม่าแทบวอดวายกันทั้งประเทศ หลังเจอไทยเอาจริง ตัดไฟดับทั้งแผ่นดิน จนต้องหันไปขอซื้อไฟกับลาว แต่สุดท้ายเจอลาวประกาศลดการจ่ายไฟให้พม่าแบบสายฟ้าแลบ ทำเอาชาวพม่าแห่หมดหวัง เพื่อนบ้านทอดทิ้ง ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับ ก็ได้กลายเป็นวาระแห่งชาติของพม่ากันเลย เพราะมาก่อนหน้านี้ อย่างที่หลายคนคงได้ทราบข่าวกันแล้วว่าทางประเทศไทยได้มีการตัดไฟให้พม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยด้านนายอนุทินได้ฤกษ์กดปุ่มปิดสวิตช์ตัดไฟ 5 จุดชายแดนไทยเมียนมา สกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เผยทำตามขั้นตอนตัดไฟไป 20 เมกะวัตต์ ซึ่งด้าน กฟผ. ยอมสูญรายได้ 600 ล้านบาทต่อปี หลังไทยตัดไฟ เสียงเครื่องจักรโรงงานในเมืองเมียวดีหยุดสงักทันที โดยคาดการณ์อนาคตพม่าลำบากแน่ หากไร้ไฟไทย ขณะที่ชาวเมียนมาริมชายแดนทั้ง 5 จุด เตรียมพร้อมรับมือไทยตัดไฟด้วยการปั่นไฟใช้ติดโซลาร์เซลล์ พร้อมหันไปซื้อไฟจากประเทศลาว และแห่กักตุนน้ำมันจนเกิดมีภาพของชาวพม่าจำนวนมหาศาล แห่ออกมากักตุนน้ำมันกันทั้งประเทศที่เรียกได้ว่าชุลมุนกันสุดๆ คณะกรรมาธิการปกครองตามปง กฟผ. ตัดไฟคุมเข้มส่งน้ำมันเครื่องผลิตไฟฟ้าข้ามแดน โดยกระทรวงต่างประเทศก็ยืนยันว่าไม่กระทบสัมพันธ์สองชาติ เพราะไทยได้เลิกตัดไฟในพื้นที่ที่ถูกระบุว่าเป็นแหล่งเชื่อมโยงกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ริมชายแดนไทยเมียนมาแล้วรวม 5 จุดด้วยกัน เริ่มจากจุด 1 จุดซื้อขายบริเวณบ้านพระเจดีย์สามองเมืองพญาตองซูรัฐมอญ 2 จุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่าเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉาน 3 จุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านเมืองแดงเมืองท่าขี้เหล็กรัฐฉาน 4 จุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่ 2 เมืองเมียวดี และ 5 จุดซื้อขายไฟฟ้าบริเวณบ้านห้วยม่วงเมืองเมียวดี ขณะที่ชาวเมียนมาริมชายแดนไทยเมียนมาบริเวณที่โดนตัดไฟแห่กักตุนน้ำมัน ปั่นไฟใช้เอง และก็ได้มีการขอร้องเข้าซื้อไฟฟ้ากับประเทศลาวแทนนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มาล่าสุดก็ดูเหมือนว่าแผนก็ไม่เป็นไปตามที่พม่าคาดไว้ซะแล้ว เพราะทางด้านประเทศลาวก็ได้มีการประกาศแบบสายฟ้าแลบว่ารัฐบาลลาวหรือรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวแถลง จะไม่ยอมส่งไฟให้ผู้กระทำความผิดโดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดยเด็ดขาด โดยอยู่ระหว่างประสานกับทางพม่า เพื่อไม่ให้ผู้บริสุทธิ์ได้รับผลกระทบ สืบเนื่องจาก 2 วันที่ผ่านมา เมืองท่าขี้เหล็กใช้ไฟจากลาว 27 เมกะวัตต์ จากเดิมรับจากไทย 15 เมกะวัตต์ ลาว 13 เมกะวัตต์ และทางลาวแจ้งว่าหากใช้ไฟฟ้าเกิน 13 เมกะวัตต์ จะตัดไฟทั้งหมดทันที ซึ่งขณะนี้ทางลาวก็ได้รายงานเรื่องนี้ไปยังหน่วยงานระดับรัฐและรัฐบาลกลางของเมียนมาแล้ว ซึ่งอย่างไรก็ตามก็ไม่ทราบแน่ชัดว่ามีแรงกดดันจากฝ่ายใดที่ทำให้ลาวลดปริมาณไฟฟ้าที่ส่งมาให้ ทั้งที่มีข้อตกลงขายไฟให้พม่าถึง 30 เมกะวัตต์ และด้วยเหตุนี้เองนะครับ ทางด้านสื่อข่าวของพม่าจึงได้มีการรายงานว่าในตอนนี้ทางท่าขี้เหล็กกำลังจัดสรรไฟฟ้าใหม่ หลังลาวลดจ่ายกระแสจากกรณีที่ประเทศลาวได้ลดปริมาณการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับเมียนมาจาก 30 เมกะวัตต์ เหลือ 13 เมกะวัตต์เมื่อคืนที่ผ่านมา ล่าสุดหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการไฟฟ้าในเมืองท่าขี้เหล็กได้ออกมาตรการจัดสรรการใช้ไฟฟ้าใหม่ โดยคำนึงถึงความจำเป็นของภาคส่วนต่างๆ เป็นสำคัญ การจัดลำดับความสำคัญในการใช้ไฟฟ้า ลำดับความสำคัญที่ 1 โรงเรียน โรงพยาบาล คลินิก อาคารทางศาสนา อาคารสำนักงานของแผนก อุตสาหกรรมการผลิต การธนาคาร และอุตสาหกรรมการสื่อสาร ซึ่งถือเป็นหน่วยงานที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการดำเนินงานของเมือง ลำดับความสำคัญที่ 2 บ้านพัก โมเทล ธุรกิจโรงแรม สโมสร ธุรกิจบาร์และความบันเทิง รวมถึงร้านอาหาร โดยจะได้รับการจัดสรรไฟฟ้าแบบหมุนเวียนกันไป และสำหรับมิเตอร์บ้านทั่วไปหรือมิเตอร์ในครัวเรือนธรรมดาที่ใช้ในละแวกใกล้เคียง จะยังคงได้รับกระแสไฟฟ้าตามปกติ เนื่องจากถือเป็นสิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันของประชาชน ซึ่งสถานการณ์โดยรวม ถึงแม้ว่าการลดปริมาณไฟฟ้าจากลาวจะส่งผลกระทบต่อเมืองท่าขี้เหล็ก แต่ทางการก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยคำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนเป็นสำคัญ ซึ่งนี่ก็คือการรายงานล่าสุดจากทางด้านพม่านะครับ ต่อกับการลดการจ่ายไฟของลาวให้พม่าในตอนนี้แบบสายฟ้าแลบ โดยไม่มีการประกาศล่วงหน้าแต่อย่างใด โดยงานนี้เองแน่นอนครับ ก็ได้ทำเอาชาวพม่าทั้งประเทศ โดยเฉพาะที่ท่าขี้เหล็ก แห่กันหมดหวังไปตามๆกัน โดยเดี๋ยวเราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์พม่ากันดูนะครับ อย่างเม้นนี้ก็บอกว่า ลาวต้องถูกกดดันมาจากทางประเทศไทยแน่นอน เพราะคืนแรก พวกเขาก็ยังจ่ายไฟให้เราปกติ แต่ทำไมถึงหักหลังกันได้ลงคอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทำไมเราถึงไม่คิดที่จะสร้างโรงงานไฟฟ้าในประเทศของเราเองล่ะ ทำไมเราต้องทำตัวน่าอับอายไปขอซื้อจากต่างประเทศอื่นแบบนี้ ไม่อายบ้างหรอที่เรายังไม่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ แล้วต้องไปพึ่งพาของต่างชาติ คนต่อมา เขาบอกว่า ขนาดเรายังต้องเชื่อฟังไทย ไฟฟ้าเบื้องต้น เราจะต้องสร้างต้องให้ได้มากถึง 30 เมกะวัตต์ แล้วถ้าตั้งไม่ได้ถึงขนาดนี้ ยังไงก็ต้องพึ่งพาคนอื่นเขาอยู่ดี ความคิดเห็นคนต่อมาเขาบอกว่า หากเราอยากจะลดกำลังไฟที่จ่ายให้กับพวกเขาก็จำเป็นจะต้องจ่ายค่าชดเชยมาก คอมเมนต์ถัดไป เขาบอกว่า ประเทศเพื่อนบ้านเราแต่ละประเทศกำลังทำทุกรูปแบบเพื่อทำร้ายประเทศของเรา และถือว่าเป็นเรื่องน่าอับอาย พวกเขาช่างเป็นเพื่อนบ้านที่ดีจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่า ประเทศพม่ากำลังจะพัง เพราะพวกที่บ้าอำนาจทำทุกวิถีทางเพื่อสร้างประโยชน์แก่ตัวเอง แต่ไม่คิดถึงคนอื่น มุมมองต่อมา เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นมาจากประเทศจีน ทำไมรัฐบาลถึงยอมให้พวกนี้เข้ามาทำลายประเทศชาติของเรากัน คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า ฉันรู้สึกแย่มากแย่มาก ใครคือสาเหตุของต้นเรื่องทั้งหมดนี้ ทำไมพวกเขาถึงไม่สงสารเราบ้างเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า อยากจะรู้ว่าตอนนี้ใครเป็นคนกดดันลาวกันแน่ ไทยลาวหรือว่าจีน เม้นต่อมาเขาบอกว่า ได้ยินข่าวว่ารัฐมนตรีของเรา มีคำสั่งให้ประชาชนทุกคนรีบซื้อแผงโซลาร์เซลล์ไว้ใช้กันเอง ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นการกดดันมาจากทางรัฐบาลไทยอีกทีแน่นอน เพราะถ้าหากลาวยังคงช่วยเหลือพม่า พวกเขาก็จะโดนไทยเอาคืนเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่า ประเทศไทยคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่นอน เม้นต่อมาก็บอกว่า รู้สึกเหมือนว่าในตอนนี้ประเทศพม่ากำลังโดนรังแก คงจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมีโรงงานไฟฟ้าผลิตใช้กันเอง มุมมองต่อมาเขาบอกว่า จริงๆ เราก็ไม่ควรที่จะไปขอซื้อไฟจากประเทศลาวอยู่แล้ว เพราะพวกเขามันเป็นพวกหลอกลวง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ทำไมพวกเขาถึงไม่มีความเป็นมนุษยธรรมเลย ในโรงพยาบาลมีผู้ป่วยตั้งเยอะ ไม่เห็นชีวิตของพวกเขาหรอ มันมีค่านะ ความคิดเห็นต่อมาเขาบอกว่า ประเทศลาวน่าจะโดนกดดันมาจากไทยอีกหนึ่งที เพราะประเทศไทยนั้นยอมรับไม่ได้อีกต่อไปแล้วที่จะให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปหลอกประชาชนของพวกเขา คนต่อมาเขาบอกว่า ก็เพราะนายกไทยอยู่ที่จีน แล้วจีนก็มากดดันฝั่งลาวอีกที นี่แหละคือเหตุผลที่เขาไม่ต่อไฟให้เราใช้ เม้นต่อมาเขาบอกว่า จำไว้ว่านี่คือสันดานของเพื่อนบ้านเรา ไม่ควรที่จะไปขอเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คนที่ควรมีโรงไฟฟ้าใช้เองก็คือพม่าเอง ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวพม่านะครับ หลังงานนี้ พม่าโดนทอดทิ้ง ไทยตัดไฟไม่ให้ใช้ แถมลาวสั่งด่วนลดการจ่ายไฟให้พม่าแบบสายฟ้าแลบ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า